ก็มาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอกราบสวัสดี มิตรรักแฟนเพลงทั้งหลาย ก็ต้องทักทายกันด้วยถามสารทุกข์สุขดิบ ก็ขอบอกได้ก่อนนะวันนี้เนี่ยจะเสนอภาคภาษาทองแดง ภาษาใต้ผสมกรุงเทพ เป็นไง มีกินมีใช้แล้วยัง ได้ เงินบำนาญ 3,000 บาทแล้วยัง ได้ค่าแรง400 บาทแล้วยัง เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ แปลว่าเราก็ยัง นั่งหน้าแห้งเหมือนเดิม เงินเต็มกระเป๋ายัง ก็บอกว่า เดี๋ยวต่อไปนี้ เงินพี่น้องล้วง เข้ากระเป๋าซ้าย กระเป๋าขวา จะมีเงิน ตุงเต็มกระเป๋า มีอ่ะ ถ้ามีแล้วคงจะไม่มากินข้าวของ <laughs> ใช่ไหมครับ นั่นก็แปลว่า พรรคเพื่อไทย ทักษิณคิด เพื่อไทยทำ ไม่รู้มันทำเพื่อใครแต่พนักงานไม่ พี่น้องไม่ได้สักอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นพี่น้อง ที่เคารพครับ ไอ้ที่ตอนเขาหาเสียงนั้น สรุปว่า มันเป็นเพียงลมปาก ลมลมแรงแรง หรือจะ โบราณก็พูดว่า เคาะคลาให้หมามันดีใจ เห็นไหมครับ ก่อนเลือกตั้งนายกอบจ.โอ้แจกแหลกเลย 10,000 บาทมาเลยไม่ต้องเอาดิจิตอลละเอาเงินสดไปเลย ก็แจกไป หวังว่าจะได้คะแนนจากการเลือกนายกอบจ.ที่พรรคตัวเองส่งไป แต่ก็แพ้ราบคาบ แล้วก็หายไปเลยพอได้เลือกตั้งอบจ.เสร็จ แล้วจะมาเคาะอีกพอเห็นว่าตัวเองเริ่มอ่อนล้าแล้ว ประชาชนไม่เชื่อแล้ว ยั่วอีก เอ้ยเดี๋ยว นี่ที่เจ้า ลด3จะมาอีกแล้ว ก็หกไปวันๆตอแหลไปวันๆพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเราถึงบอกกับพี่น้องว่า เราคงเชื่อ นักการเมืองชั่วชั่ว สมคบกับข้าราชการเลวๆไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เรามีนายกเพื่อไทย มา2 คนตั้งแต่วันเลือกตั้ง ถามว่าพวกเราได้อะไรบ้างจากนายก2 คนนี้ ที่พอจดจำได้ คนหนึ่งทำตัวเป็นเซลแมน ไปขายผ้าขาวม้าอยู่ต่างประเทศ เดินสายขายผ้าขาวม้า ขายได้กี่ผืนก็ไม่รู้ ไม่คุ้มค่าเครื่องบินเลย อีกคนหนึ่งก็ปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งใส่ชุดสวยไปโชว์ทางประเทศ อ้างว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์ แล้วเงิน5,000 ล้าน งบประมาณซอฟต์พาวเวอร์ตอนนี้มันอยู่ไหน หรือมันอยู่ตั้งแต่รองเท้าฟุ้งฟิงยันกางเกงในยัน ถูพีชยันหัวเลยหรือเปล่าไปอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า เพราะไม่เห็นอะไรได้อะไรมาเป็นรูปธรรม นี่คือพี่น้อง เขาก็รู้ว่าเขามีปัญญาแค่นี้ ที่เขาแจกเงิน คนหัวละหมื่นละหมื่นละหมื่นนั้นท่านรู้ไหมเขาไปจากไหน ไปกู้เขาขยายเพดานเงินกู้เขา เลยบอกว่าเอ้ยเต็มเพดานแล้วเงินกู้อ่ะกู้ไม่ได้แล้ว ดร.กบรัฐ ผู้ว่าการ ธนาคาร ชาติบอกว่าไม่ได้แล้ว เต็มเพดานแล้ว เขาก็สะกิดเบาๆดร.กบว่าเฮ้ย ทองหลวงตาบัวยังอยู่หรือเปล่า เห็นไหมพี่น้อง มันเอาไม่เหลือแม้แต่ของพระของเจ้า หลวงตาบัวอุตส่าห์สะสมทองมาไม่เป็นหมื่นหมื่นบาท คิดแล้ว เมื่อเอามาออกมาไม่ได้เอาไปค้ำประกันเงินกู้ได้ไหม ก็โดนผู้ว่าแบงค์ชาติก็เอาเท้ายันออกมาเลย บอกไม่ได้ ก็เห็นว่าพ่อหัวดีไม่ใช่เหรอ สมองไบลไม่ใช่เหรอ ก็ให้พ่อไปคิดไปว่าหาเงินมาจากที่ไหน เพื่อที่จะเอามาบริหารประเทศต่อ สุดท้ายคิดออก ไปนอนป่วยอยู่ชั้น14เกาสะดือกินมะม่วงไม่ได้ป่วยจริงหรอก ไปนอนวางแผนอยู่ที่นั่น คิดได้แล้วเว้ย นั่นก็คือโครงการ Entertainment Complex ในนั้นนั้นมีอะไรพี่น้อง ซุกบ่อนกาลิโดไว้ ไปเรียกรัฐมนตรีหูกวาง ที่ถนนราชดำเนินเนี่ยกระทรวงหูกวางเนี่ย ไอ้รัฐมนตรีควันหนูเวลายิ้มแล้วปากจูเป็นควันหนูอะ เฮ้ยมาดิ ไปหาที่มา เพื่อจะเอาโครงการเนี้ย สถานบันเทิงครบวงจรเนี่ย เอาไปวางไว้ที่นั่นไปหาที่มามีที่ไหน ไอ้นี่ก็บอกว่าครับครับครับ ปรากฏว่า สั่งได้ไม่ถึงข้ามวัน ได้คำตอบ นั่นก็คือไปเอาพื้นที่การท่าเรือแห่งประเทศไทย คือท่าเรือคลองเตยนี่แหละครับ มีเนื้อที่อยู่ทั้งหมด 2,353 ไร่ครึ่ง คิดว่าพอสำหรับบ่อน ไอ้ขยายตรงอื่นก็ว่าไป ในนั้นจะมีก็เรียกว่าอะไร สถานบันเทิงครบวงจร ท่านรู้ไหมว่าสถานบันเทิงครบวงจรนั้นมันคืออะไร มีผับมีบาร์มีโชว์มีอยู่ในนั้นครบหมด ก็ไม่รู้ว่าจะมีสถานอาบอบนวดของพี่ชูวิทย์เข้าไปอยู่นั้นหรือเปล่าก็เราก็ไม่รู้ แล้วท่านรู้ไหมว่า ไอ้ที่ตรงนั้นน่ะ2,353 ไร่นั้น เมื่อ80 ปีก่อนมันมีที่มาที่ไปอย่างไร ท่าเรือกรุงเทพก่อสร้างเมื่อปี 2480 ท่านทั้งหลายก็บางท่านก็ยังไม่เกิด หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง เสร็จสิ้นลง รัฐบาลเห็นว่าประเทศไทยมีความจำเป็นแล้ว ที่จะให้เรือสินค้าเนี่ยขนสินค้าจากต่างประเทศ และจะให้สินค้า ของประเทศส่งออกเพื่อไปขายต่างประเทศ ของเดิมนั้น ใช้ ลำเลียงจาก เกาะสีชังมากรุงเทพ แล้วจากกรุงเทพไปเกาะสีชัง เพื่อถ่ายสินค้าลงเรือขึ้นเรือที่นั่น ขณะนั้นก็เห็นว่ามันไม่ไหวแล้วแต่อย่างนี้ความเจริญมันเติบโตขึ้นทุกวัน ก็เลยมีแนวดำริว่า จะ ต้องสร้างท่าเรือคลองเตยขึ้น แต่ จะสร้างที่ไหนดีมีตัวเลือกอยู่สองที่ หนึ่ง สร้างที่ตำบลคลองเตย แล้วก็สร้างที่ อำเภอปากน้ำ ที่อยู่ปากน้ำนั่นน่ะปากน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา อีกหนึ่ง สุดท้าย ก็เลือกเอาที่สถานที่ คลองเตย เพราะดูแล้วตรงนั้นมันเป็นท้องบังกร คนจีนเนี่ยก็ถือว่าโอ้โห ท้องมังกรเนี่ยมันสามารถ เขาเรียกว่าอะไร ผงชุยเดีย ผมไม่ ผมมันไม่ใช่คนจีนก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ คือมันอยู่ระหว่างปากแม่น้ำ ปากคลองพระโขนงมาชนแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะฉะนั้นในสำนักงานของท่าเรือกรุงเทพมันอยู่ที่นั้น ทั้งดูอยู่มันโอ้โหทิวทัศน์นี่มองเข้าไปแล้วมันสวยงามมากพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าที่ตรงนั้นนะเมื่อก่อนนะพี่น้องรู้ไหม มันเป็นที่ของประชาชนแล้วก็มีวัดอยู่4วัด มีป่าช้าพร้อม มีกระดูกคนตายที่ฝังอยู่ตรงนั้นพร้อม เพราะสมัยโบราณนั้นก็ไม่มีเบนแบบวัดท่าทองแบบ วัดเตอย่างเนี้ยไม่มี ท่านก็เห็นแล้วว่า เขาจะเอาไม้ วางสลับสลับแล้วก็เผากันบนเชิงตะกอนตรงนั้นแหละ กระดูกเท่ามันก็อยู่ตรงนั้นแหละ เพราะมันเป็นที่วัดสี่วัดมีวัดอะไรบ้างพี่น้อง ผมจะลำดับไม่กว้าง วัดแรกก็คือวัด หน้าธาตุ วัดที่สอง วัดทอง วัดที่สาม วัดเงิน วัดที่สี่ วัดไก่เตี้ย สี่วัดสี่ป่าช้า มีเจ้าเปรต เฝ้าเรียบร้อย เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ วันนี้ ได้สร้างขึ้นมาทดแทนแค่วัดเดียว ก็คือวัดธาตุทองพระโขนง โดยรวมมาวัดหน้าธาตุ กับวัดทอง มาเป็นชื่อว่าวัดทอง ที่ค่าเผาศพแพงน่าดูเลยอะ เห็นไหมครับ นั่นคือที่มาที่ไป ก็แปลว่า ฟุ้งฟิงกับสทรเนี่ยที่เขาเรียกว่าเสือกทุกเรื่องเนี่ย มันพิสมัยกับที่วัดเหลือเกินพี่น้อง ที่ผ่านมานั้น มันเอาแค่วัดเดียว ของวัด เอาที่ยายเนื่องที่บริจาคให้กับวัด แต่มาคราวนี้มันคิดหนักกว่านั้น มันเอาวัด มาเป็นบอน ยอมไหมพ่อแม่พี่น้อง ผมไม่เรียกหรอกกาสิโนเพราะมันคือบอล มันเป็นอายมายมุกที่ชั่วช้าที่สุด ทำลายคนไทยมากที่สุด ไม่เลือกเพศไม่เลือกวัย หมดตัวหมดถ้าหลงเข้าไปเมื่อไหร่ คนที่มีชีวิตอยู่ได้ก็คือเจ้าของบ่อน เท่านั้นเองพี่น้อง นี่คำว่าบ่อนที่เราทราบมา ตลอดแต่นี่หนักกว่านั้น เขาไม่สนใจเรื่องบ่อนหรอก ไอ้ฝรั่งเนี่ยมันมาเล่นเนี่ยมันเล่นไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ฝรั่งเนี่ยมันจะลาด มันเล่นได้เสียกันนิดเดียวมันก็เลิกแล้ว ไม่เหมือนคนไทย มีบ้านหมดบ้านมีไร่หมดไร่มีเมียหมดเมียน้ำขายลูกอีกทางหาก มันชั่วช้าไหมพี่น้อง เห็นไหมครับ หนักไปกว่านั้นอีก ผมคาดว่ามันจะเอาที่ตรงนี้แหละที่มีมูลค่ามหาศาลเนี่ย เอามาเป็นแหล่งฟอกเงินในบ่อน ไอ้พนันออนไลน์ทั้งหลายนี่มันทั่วกระจายทั่วประเทศไทยอ่ะ จากเขมรก็ดีจากพม่าก็ดีจากลาวก็ดี ต่อไปสำนักงานใหญ่มันจะอยู่ที่ท่าเรือคลองเตย แล้วจะให้ผมคนท่าเรือมันยอมได้ยังไงพี่น้อง เพราะไอ้ท่าเรือคลองเตยนั้นเป็นสมบัติของชาติ เพราะท่าเรือคลองเตยนั้นมันเป็นที่วัดเดิม ที่เราไปเอามา จนกระทั่งพระสงฆ์องค์ชีสี่วัดนั้น ต้องเดินออกไปจากวัดแบบรันทด แล้ว แต่ท่านก็เต็มใจ เพราะว่าเพื่อสร้างท่าเรือไว้เป็นท่าเรือแห่งชาติ ให้ไปหาที่อยู่ใหม่ แต่ผมจะบอกไว้ให้นะพี่น้อง บอกไปถึงในทำเนียบบอกไปถึงบ้านจันทร์ส่องดับ ให้รู้เดียวว่า ก่อนที่วัดสี่วัดนั้นพระในวัดสี่วัดนั้น เขาจะยอมเวนคืนให้กับท่าเรือกรุงเทพ ท่านพระสงฆ์องค์ชีได้สวดกัน7 วัน 7 คืน สวดสาปแช่ง ว่าพระสงฆ์องค์ชีในสี่วัดนี้ ยินดีจะมอบที่วัดสี่วัดนี้ให้กับ เป็นท่าเรือแห่งชาติ แล้วถ้ามันอีผู้ใด เอาที่วัดสี่วัดนี้ ไปทำกิจกรรมอื่น แล้วไซ ขอให้มันจิบหายชั่วโคตรชั่วโลกชั่วล้าน แล้วก็เอาคำสวดในนี้จดลงในแผ่นกระดาษ แล้วนั่งบริกรรมใส่หม้อแล้วนั่งบริกรรมเอาสายสิญจน์พันไว้ที่ปากหม้อ ก็เหมือนกับจับแม่นาคพระโขนงนั่นแหละ ลงในหม้อ แล้วก็ขวางดินไว้ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยไอ้เจ้าเปรตเจ้าป่าเจ้าเขานี่มึงวิญญาณทั้งหลายที่มึงอยู่ในวัดเนี่ยมึงดูแลด้วยนะ ถ้ามีใครมาเอาแล้ว มึงต้องออกจากหม้อนะ แล้วมึงจัดการมันเลย จริงเท็จผมไม่รับรอง เพราะเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นก่อนที่ผมจะเกิด19 ปี แต่ คนท่าเรือ รุ่นแล้วรุ่นเล่าเก่าเล่าไว้กวางรุ่นต่อรุ่น เพราะผมทำงานอยู่ในการท่าเรือ34 ปี คืนไหนที่ผมเข้าเวรผมถูกหลอกทุกคืน จะมาเดินให้เห็นบ้าง ยิ่งช่วงนี้เริ่มแล้วเนี่ย เดือนเนี่ย เพราะวันเกิดท่าเรือก็คือวันที่16 พฤษภา มาเดินให้เห็นแล้วว่าเฮ้ยใครเอาหัวหมูเอาหมูเห็ดเป็ดไก่ มา ให้ข้ากินได้แล้วเว้ย มีอยู่ปีหนึ่งตอนนั้นผมยังไม่ได้เป็นหัวหน้าที่คุมอยู่ข้างนอก ลืม เสร็จแล้ว ไม่อยู่ไม่เท่าไหร่ ตรงนั้นมีรถชน พนักงานตายหนึ่งคน คือรถท็อป คันใหญ่ๆอยู่อีก2 อาทิตย์ โดนรถเทรลเลอร์ทุกตู้สินค้า ชนอีกจิปปิ้งอีกหนึ่งคนหนึ่งศพ ไม่ถึงเดือน ก็มีเสียชีวิตตรงนั้นอีก1 ศพเป็น3 ศพภายใน เดือนกว่าๆพี่น้องครับเป็นที่รับรู้กับคนการท่าเรือเป็นที่รับรู้กับสารวัตรศุลกากรที่ อยู่ ออฟฟิศกับพวกเราเดียวกันว่าถึงเวลาแล้วเราต้องทำบุญให้กับ สิ่งเหล่านี้ ผมยังนึกไม่ออกว่าถ้าสทร.ซึ่งเป็นพ่อของฟุ้งฟิงอ่ะ ไปเอาที่ท่าเรือคลองเตยซึ่งเป็นที่สี่วัด ของสี่วัดเก่านั้น มันจะมีชีวิตรอดอยู่หรือเปล่า เพราะคำสาปแช่งนั้นมันศักดิ์สิทธิ์มากพี่น้อง จะอยู่รอด ไปในปีนี้หรือเปล่า แต่พระราชบัญญัติ Entertainment Complex ออกมา พระราชบัญญัติ การท่าเรือที่แก้ไขใหม่ออกมา มึงตายแน่ แต่อันดับแรกก่อนที่จะถึงตีนผีเปรตตรงนั้นน่ะต้องข้ามตีนพวกเราไปก่อน ใช่ไหมพี่น้อง พร้อมที่จะยกเท้าไหม อ้าว อย่างนี้โอเค พี่น้องครับ เขาจะเอา บ่อน ไปวางไว้ที่นั่น มันกระทำไม่ได้ เพราะพระราชบัญญัติการท่าเรือ2494นั้นเขาล้อมคอกไว้หมดพี่น้อง เพราะพระราชบัญญัติการท่าเรือแห่งประเทศไทยปี2494วัตถุประสงค์เขียนไว้ชัดเจนเลย บอกว่า จะต้องดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับการท่าเรือพาณิชย์อย่างเดียวเท่านั้น จะไปทำอย่างอื่นไม่ได้ พระราชบัญญัตินี้เปรียบเสมือนประตู หรือกุญแจ ที่ปิดโอกาสไอ้พวกที่เห็นว่าที่ท่าเรือตรงนี้มันมีมูลค่ามหาศาลที่มันจ้องจะเอาได้มันเข้าไปเอาไม่ได้ เคยคิดที่จะเอาเป็นทำเนียบรัฐบาลเคยคิดที่จะเอาสร้างเป็นรัฐสภา พวกผมต่อต้านมาตลอดมันก็เอาไม่ได้โดยหยิบเอาพระราชบัญญัติการท่าเรือ ซึ่งเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กเนี่ยให้มันเห็นว่ามึงเข้าไปไม่ได้ สุดท้าย มันก็ไปเอาโรงเรียนโยธินบูรณะ ที่ผมเคยเรียนอยู่ที่นั่น ไปสร้างรัฐสภาหมื่นล้านหลังคารั่วน้ำอยู่ทุกวันเมื่อฝนตกเมื่อไหร่